สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมอยากชวนทุกคนลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าโลกกำลังเปลี่ยนไปด้วยความเร็วที่ไม่เคยมีมาก่อน เราจะเลือกเป็นผู้ใช้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงนั้น หรือจะยอมตกขบวน ในยุคดิจิทัล เอ ไอ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป มันอยู่ในมือถือของเรา ทุกครั้งที่เราใช้ Google ทุกครั้งที่ Facebook เลือกโพสต์มาให้เราเห็น หรือทุกครั้งที่เราใช้แอปแปลภาษา ทุกสิ่งคือ เอ ไอ ทั้งหมด แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ วันนี้ เอ ไอ ไม่ได้เป็นของคนใหญ่โต หรือบริษัทมหาเศรษฐีเท่านั้น มันคือเครื่องมือที่ทุกคนเข้าถึงได้ ทุกคนสามารถใช้มันเพื่อสร้างผลงาน เพื่อสร้างรายได้ และเพื่อสร้างอนาคตของตัวเอง ลองนึกภาพ งานที่เคยใช้เวลา สาม วัน วันนี้ เอ ไอ ช่วยให้เราทำเสร็จใน สามสิบ นาที คนที่ไม่เคยแต่งเพลง ก็สามารถมีเพลงของตัวเองได้ภายในไม่กี่คลิก คนที่ไม่เคยตัดต่อวิดีโอ ก็สามารถทำคอนเทนต์คุณภาพระดับมืออาชีพได้จากมือถือเพียงเครื่องเดียว นี่แหละครับ คือโอกาสใหม่ที่ เอ ไอ มอบให้กับเรา แล้วเราทำไมต้องรีบเรียนรู้มันล่ะ เพราะในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้ โอกาสไม่ได้รอใคร คนที่เรียนรู้ก่อนย่อมมีโอกาสมากกว่า คนที่ใช้ เอ ไอ เป็น จะสามารถทำงานได้เร็วขึ้น คิดสร้างสรรค์ได้มากขึ้น และสร้างคุณค่าต่อตลาดได้มากขึ้น เอ ไอ จึงไม่ใช่เพียงแค่ทักษะทางเทคโนโลยี แต่คือทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เหมือนกับที่ครั้งหนึ่ง การอ่านออกเขียนได้เคยเป็นประตูสู่โลกใบใหม่ วันนี้การใช้ เอ ไอ เป็นก็คือประตูบานใหม่ที่เราจำเป็นต้องเปิดเข้าไป ผมอยากให้ทุกคนเชื่อว่า คุณไม่จำเป็นต้องเป็นโปรแกรมเมอร์ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล คุณแค่ต้องเปิดใจ และเรียนรู้วิธีใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยของคุณ และเมื่อถึงวันนั้น คุณจะค้นพบว่า เอ ไอ ไม่ได้มาแย่งงานเรา แต่มันมาเป็นเพื่อนร่วมทีมที่จะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น มีคุณค่ามากขึ้น และมีเวลาให้กับสิ่งที่เรารักมากขึ้น เพราะฉะนั้น วันนี้ผมอยากฝากประโยคสั้นๆไว้กับทุกคนครับ อย่ารอให้ เอ ไอ มาแทนที่เรา แต่จงเรียนรู้ที่จะใช้มันเพื่อให้เราก้าวนำไปข้างหน้า ขอบคุณครับ